สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NFE Chat อยู่กับครูมิ้นค่ะ
NFE Chat และครูแจ็คครับผม ครูมิ้นเป็นอะไรครับผม
ช่วงนี้ไออะค่ะแล้วก็เจ็บคอมากๆเลยค่ะ
ครูมิ้นเป็นโควิดหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เป็นนะคะทุกคนทุกคนสบายใจได้ค่ะ เมื่อเช้าก่อนเข้ารายการก็ได้ตรวจ ATK เรียบร้อยค่ะ
อ่า
ผลเป็นลบนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย
อ่า ครูแจ็คก็สบายใจไปเปาะหนึ่งครับผม
ค่ะ
พอดีเลยครับมีน้องๆนะครับถามเข้ามาระหว่าง climate กับ weather นะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงครับครูมิ้นลองช่วยอธิบายคำว่า climate ให้น้องๆฟังหน่อยครับ
Climate นะคะ climate นั่นก็คือสภาพภูมิอากาศนะคะ Climate is what the weather is over a long period of the time in specific area นะคะ นั่นก็คือสภาพภูมิอากาศคือสภาพอากาศของพื้นที่นะคะ ในช่วงระยะเวลาไม่น้อยกว่า 30 ปีนั่นเองค่ะ ซึ่งสภาพภูมิอากาศนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่โลกของเราเนี่ยเอียง 23.5 องศา ก็เลยทำให้โลกของเราเนี่ยแต่ละพื้นที่ได้รับแสงอาทิตย์ที่ไม่เท่ากัน ก่อให้เกิดการแบ่งเขตภูมิอากาศนั่นเองค่ะ ซึ่งการแบ่งเขตภูมิอากาศที่เรานิยมหรือที่เราคุ้นเคยกันก็คือการแบ่งเขตภูมิอากาศของเคปเปิลนั่นก็คือนักภูมิศาสตร์ชาวเยอรมันนั่นเองค่ะ ใช้ 3 ปัจจัยด้วยกันนะคะ นั่นก็คือปัจจัยที่1นะคะ ก็คือปริมาณน้ำฝนค่ะ ปัจจัยที่2นะคะ นั่นก็คือค่าอุณหภูมิเฉลี่ยนะคะ ปัจจัยที่3นะคะ นั่นก็คือพืชพันธุ์ธรรมชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งก็แบ่งออกเป็น 6 เขตด้วยกันนะคะ A ภูมิอากาศเขตร้อน B ภูมิอากาศเขตแห้งแล้ง C ภูมิอากาศเขตอบอุ่น D ภูมิอากาศเขตหนาว E ภูมิอากาศเขตขั้วโลก และ H ซึ่งประเทศไทยของเรานะคะก็อยู่ใน A นะคะ ก็คือเป็นภูมิอากาศแบบเขตร้อนนั่นเอง แล้ว weather ล่ะคะ สภาพภูมิอากาศล่ะคะเป็นยังไง เดี๋ยวให้คุณครูแจ็คอธิบายค่ะ
Weather is constantly of the air is constantly changing all the time every day. สภาพอากาศหรือ ภาวะลมฟ้าอากาศนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่สม่ำเสมอนะครับ โดยนักพยากรณ์อากาศนะครับ จะดูในเรื่องของความกดอากาศ ความชื้นอากาศทิศทางลมนะครับ เพื่อให้ทราบว่าวันนี้จะมีสภาพอากาศอย่างไรนะครับ อาจจะมีแสงแดดหรือฝนตก
ทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจแน่เลยค่ะครูแจ็คครูมินว่าครูแจ็คลองยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าสภาพอากาศเนี่ยให้แบบเห็นภาพอะค่ะว่าเป็นยังไง
ได้ครับครูแจ็คจะยกตัวอย่างนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับครูมิ้นสังเกตไหมครับว่ามีอากาศเป็นอย่างไร อากาศร้อนไหมครับ
ร้อนมากเลยค่ะสัปดาห์ที่แล้ว
ร้อนเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอุณหภูมิสูงนะครับ 35 องศาขึ้นไปนะครับ ก็ทำให้มีอากาศร้อนนะครับ แต่มาพอวันนี้นะครับครูมิ้นลองสังเกตว่าช่วงเช้านะครับ เห็นไหมครับว่าฝนตก
ใช่ค่ะตอนขับรถมาฝนตกแรงมากค่ะ
ครูมิ้นได้เตรียมร่มหรือว่าเสื้อกันฝนมาไหมครับ
เตรียมอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วไงคะก็เลยมีร่มพกติดรถอยู่ตลอดค่ะ
คุณมิ้นลองสังเกตนะครับว่าหลังจากที่ฝนตกแล้วนะครับ เราก็จะมีอากาศที่เย็นนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิมันลดลงนะครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าสภาพอากาศนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับผม
อย่างนี้นะคะเราต้องมาทดสอบความเข้าใจของน้องๆกันดีกว่าค่ะเพราะว่ารายการของเราเนี่ยนอกจากที่จะให้ความรู้แล้วก็ยังมีแบบฝึกหัดนะคะทดสอบความเข้าใจกันด้วยเดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ
ใช่ครับ ไปกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับ ระหว่างสภาพภูมิอากาศกับสภาพอากาศนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร
สภาพภูมิอากาศหรือ climate นะคะก็คือสภาพอากาศโดยเฉลี่ยของพื้นที่ ในระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 30 ปีนั่นเองค่ะแล้ว weather ล่ะคะ
Weather นะครับคือสภาพอากาศนะครับ คือภาวะลมฟ้าอากาศนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่สม่ำเสมอนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ หวังว่าน้องๆจะเข้าใจนะครับ ระหว่าง climate กับ weather นะครับ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรครับ สัปดาห์หน้านะครับ เราจะมาพบกับ EP การแบ่งเขตภูมิอากาศของวลาดิเมียร์แคปเปิลนะครับ ว่าจะมีกี่เขตภูมิอากาศนะครับผม
สำหรับวันนี้นะคะพวกเรา NFE Chat ครูมิ้นค่ะ
และครูแจ็คครับ
ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ